ได้เวลาตอบ Q&A แล้วสินะ ดองคลิปไว้ให้เหมือนดองงานแล้วกันล่ะ คุณรักเพื่อนคนไหนมากสุดช่วยบอกน้อย ถ้าแบบรักที่สุดแล้วก็เคยรักที่สุดอะ เอิมคนนี้ ยูเป็น G แท็ก Y หรือเปล่า ไม่แน่ <laughs> พี่ดังได้ไง ความลับจ้า ความว่างพี่เวลตันเท่าไหร่ infinite คิดยังไงกับนายกคนคนปัจจุบันเฮียเออไม่ได้พูดอะ พี่มีแฟนยัง มีแล้ว หรือยังวะ มาทำช่องตอนไหน อืม ลืม ทำไมพี่ว่างบ่อยจัง ความลับ พี่อายุเท่าไหร่สิบสี่ ทำ YouTube ตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่รู้ครับ ทำที่ทำ YouTube เพราะตอนแรกก็เพราะความสุขที่เหลือไม่รู้แล้ว งง มาถึงจุดนี้ได้อย่างไรอย่าไว้ อายุเท่าไหร่สิบสี่ครับ คำถามสุดท้ายคุณเล่นเกมอะไรบ้างเหรอ อาร์ โอ วี Roblox Minecraft